การเยือนของนายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมที่ประเทศไทยที่จะได้มาไทยในสัปดาห์หน้านะคะวันที่ 10 สิงหาคม ก็เป็นหนึ่งในความหวังว่าจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ไฟใต้หรือสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะถ้าเกิดเทียบกับอดีตนายกรัฐมนตรีคนอื่นๆของมาเลเซียทางอันวาร์ อิบราฮิมก็มีการประเมินกันนะคะโดยฝ่ายไทยว่าเข้าใจสถานการณ์มากที่สุด ดิฉันได้คุยเรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยวัฒน์มีสันฐานผู้อำนวยการสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
อันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยครับท่านสามารถที่จะ อำนวยความสะดวกได้มากด้วยกับความเข้าใจแล้วก็การเป็นส่วนหนึ่งของ สถานการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะครับมาตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีการประท้วงอันวาเองก็เคยมาอยู่กับฝั่งนี้และค่อนข้างจะมีความใกล้ชิดกับนักกิจกรรมซึ่งอันวาเองอะครับท่านนายกเนี่ยก็เป็นนักกิจกรรมของทางฝั่งมาเลเซียเหมือนกันดังนั้นเนี่ยครับการพูดคุยเองแล้วก็ action ของท่านเองเนี่ยคิดว่าน่าจะทำให้การพูดคุยและการเจรจาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เราหยิบยกมาเนี่ยครับเป็นไปได้อย่างคืบหน้ามากที่สุดเมื่อเทียบกับ ในช่วงที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีคนอื่นๆครับ
18 ปีแล้วที่เกิดไฟใต้ถ้าเทียบกันเนี่ย อันวาร์ อิบราฮิมมีความเข้าอกเข้าใจสถานการณ์มากกว่าท่านผู้นำคนอื่นๆเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าท่านอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยครับมีความเข้าอกเข้าใจนะครับในสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากกว่าคนอื่นๆและคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นโอกาสทองนะครับสำหรับทางรัฐบาลของเราเองที่จะขยับเขยื้อนแล้วก็สามารถที่จะเจรจาเพื่อได้ความร่วมมือจากคนที่มีความเข้าใจในสถานการณ์และทำงานในส่วนของการลงพื้นที่และมีเครือข่ายในพื้นที่ด้วยครับน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในขณะที่ถ้าเราย้อนไปมองในสถานการณ์ก่อนหน้านี้แล้วก็ผู้นำของมาเลเซียก่อนหน้านี้เราก็จะพบว่าผู้นำส่วนใหญ่เนี่ยครับจะมีความเข้าใจในบริบทของสถานการณ์ภาคใต้เนี่ยครับต่างไปจากอันวาซึ่งในมุมของผมผมมองว่าน่าจะมีความเข้าใจน้อยกว่าและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่ทำหน้าที่ในการเจรจาเองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย อันวาเองเนี่ยครับมีความเข้าใจในบริบทตรงนี้แล้วก็น่าจะเข้ามา take action หรือให้ความสำคัญกับปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากกว่าที่ก่อนหน้านี้นายกท่านอื่นๆนะครับให้ความสำคัญแล้วก็เลยมองว่าน่าจะเป็นโอกาสสำคัญครับอย่างที่ผมได้บอกไป
บทบาทอย่างเป็นทางการของมาเลเซียณขณะนี้ก็คือเป็นประเทศผู้อำนวยความสะดวกเพื่อที่จะนำไปสู่การพูดคุยสันติภาพในพื้นที่ภาคใต้ของไทยนะคะแล้วบทบาทในเชิงปฏิบัติของความเป็นผู้อำนวยความสะดวกคืออะไรคะอาจารย์แล้วท่านอันวาเข้ามาจะเป็นความหวังตรงนี้ได้อย่างไรคะ
ต้องบอกว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆครั้งก่อนหน้านี้นะครับมาเลเซียเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่ที่ผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยครับไป อาศัยอยู่นะครับและที่สำคัญก็คือบางคนเนี่ยยังมีสัญชาติมาเลเซียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้ครับมันจะแก้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทางมาเลเซียและที่สำคัญก็คือไม่ได้รับการหยิบยกขึ้นมาให้เป็นประเด็นที่สำคัญในระดับชาติที่เขาจะต้องร่วมแก้ไขเมื่อความสำคัญทั้งสองฝั่งไม่เท่ากันเนี่ยครับการให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาก็ไม่เท่ากันแม้ว่ามาเลเซียครับในมุมของผมจะเป็นผู้ที่เป็นผู้ประสานงานตามตำแหน่งนะครับแต่ว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในฐานะผู้ประสานงานเนี่ยครับเขาเป็นอีกหนึ่ง factor ที่สำคัญมากที่จะทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปได้ หน้าที่ในบริบทสาธารณะคือเป็นผู้ประสานงานแต่อย่างไรก็ตามเป็นอีกหนึ่งแทบจะบอกว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้แก้ปัญหาได้และถ้ามาเลเซียเนี่ยไม่ได้ทำแค่ประสานงานแต่ว่าลึกลงไปอีกก็คือเข้าไปแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากฝั่งมาเลเซียด้วยเนี่ยครับมันจะทำให้สถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแก้ไขไปได้เพราะก่อนหน้านี้ครับต้องบอกว่ามาเลเซียเองครับทำแค่หน้าที่ผู้ประสานงานแต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็น stakeholder ด้วยทั้งที่ในความเป็นจริงครับสถานะของมาเลเซียเนี่ยเป็น stakeholder ด้วยเพราะเป็นที่ที่ผู้ที่ก่อเหตุเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยเช่นกันครับ